สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ ทั้งเครื่องบินรบอาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันภัยระดับโลก ถ้าคุณชอบความเร็วพลังและความแม่นยำ กดติดตามช่องเราไว้เลยครับ เพราะวันนี้คุณจะได้รู้จักกับ UCAV สุดโหดจากจีนที่กำลังสั่นสะเทือนโลก 30 วินาทีแรกเราจะพาไปดูวิดีโอสุดล้ำของเครื่องบินไร้คนขับที่บินด้วยความเร็วสูง พร้อมพิสัยไกลและสามารถติดอาวุธจัดเต็มได้ไม่แพ้เครื่องบินรบขนาดใหญ่ มันคือ CH-6 ปี 2026 รุ่นล่าสุด UCAV แบบ 2 เครื่องยนต์หนักจากจีนที่ทั้งโลกจับตาราคาก็ไม่ธรรมดาแต่อานุภาพของมันแรงพอจะเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาค เครื่องบินไร้คนขับ CH-6 หรือ CAIHONG 6 ไกฮง-6 เป็นหนึ่งในโครงการ UAV ที่ล้ำหน้าที่สุดของประเทศจีนออกแบบและผลิตโดยบริษัท China Aerospace Science and Technology Corporation หรือ CASC โดยเน้นการใช้งานในภารกิจโจมตีระยะไกล การลาดตระเวน การเก็บข้อมูล และสนับสนุนการรบแบบครบวงจร สิ่งที่ทำให้ CH-6 โดดเด่นคือขนาดและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดา เพราะมันถูกจัดอยู่ในกลุ่ม UCAV ขนาดหนักมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบคู่ ทำให้สามารถบินได้นานกว่า 20 ชั่วโมง และมีเพดานบินสูงถึง 10,000 เมตร ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ราวๆ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง CH-6 สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 18 เมตร ของปีกพร้อม hardpoint จำนวน 6-8 ตำแหน่งสำหรับติดตั้งจรวดนำวิถีระยะกลาง ระเบิดนำวิถีและระบบรบทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นหมายความว่าเครื่องบินลำนี้สามารถทำลายเป้าหมายจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ และหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างชาญฉลาด ด้านโครงสร้าง CH-6 ถูกออกแบบให้คล้ายกับเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก มีระบบ stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ตัวลำทำจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง จึงทำให้สามารถบินได้ระยะทางกว่า 4,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ในปี 2026 เวอร์ชันล่าสุดของ CH-6 ได้รับการปรับปรุงในด้านอาวุธเพิ่มขึ้น เช่นการติดตั้งจรวด Blue Arrow 7 ซึ่งเป็นจรวดนำวิถีอากาศพื้นรุ่นใหม่ ที่มีพิสัยโจมตีไกลกว่า 15 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถใช้ระเบิด FT Series แบบ Precision Guide Bomb ได้อีกด้วย ไม่เพียงแต่จะใช้งานทางการทหาร CH-6 ยังสามารถใช้สำหรับภารกิจพลเรือน เช่นการตรวจสอบชายแดนการค้นหาและช่วยเหลือการเก็บข้อมูลในพื้นที่ห่างไกล หรือการติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ หลายประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาเริ่มแสดงความสนใจที่จะจัดซื้อ CH-6 เนื่องจากราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งอย่าง MQ-9 Reaper จากสหรัฐอเมริกา แต่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันราคาประเมินของ CH-6 อยู่ที่ประมาณ 10-15 ล้านดอลลาร์ต่อลำ หรือประมาณ 360-550 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและระบบอาวุธที่เลือก ถ้าเทียบกับ UCAV ทั่วไป CH-6 ถือว่ามีความยืดหยุ่นสูงสามารถทำงานร่วมกับระบบดาวเทียม ระบบควบคุมระยะไกลหรือ AI ทำให้สามารถบินโดยอัตโนมัติหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางและเลือกเป้าหมายได้ด้วยตนเองในบางสถานการณ์ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเชื่อว่า CH6 จะกลายเป็นสินค้าส่งออกหลักของจีนในตลาดอาวุธ UAV เพราะมีประสิทธิภาพสูงแต่ต้นทุนต่ำ และที่สำคัญคือสามารถผลิตได้จำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังทางอากาศทันสมัยโดยไม่ต้องพึ่งพานักบิน ไทยเองก็อาจอยู่ในกลุ่มประเทศที่สนใจ UCAV แบบนี้ในอนาคตเนื่องจาก CH6 สามารถประจำการที่สนามบินทหารหรือฐาน UAV ได้โดยไม่ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานซับซ้อน อีกทั้งยังสามารถใช้ควบคู่กับระบบ UAV รุ่นเล็กที่เรามีอยู่แล้ว ในเชิงยุทธศาสตร์ CH6 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินโจมตีไร้คนขับธรรมดา แต่คือส่วนหนึ่งของแนวคิด สงครามอนาคต ที่จีนกำลังพัฒนาเช่นระบบรบไร้คนขับการรบแบบ swarm drone หรือแม้กระทั่งปฏิบัติการร่วมกับ AI และดาวเทียมเพื่อควบคุมจากระยะไกล พูดง่ายๆ มันคือเครื่องบินรบอัตโนมัติที่พร้อมจะเข้าสู่สนามรบได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน และมีต้นทุนการบินต่อชั่วโมงต่ำกว่ามาก เหมาะกับการรบแบบยืดเยื้อหรือพื้นที่เสี่ยงสูง ท้ายสุดถ้าคุณคือคนที่สนใจเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่ CH6 คือหนึ่งใน UAV ที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะนี่คืออนาคตขององค์การรบทางอากาศ และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอนาคตของสนามรบอาจไม่ต้องมีคนบังคับอยู่บนฟ้าอีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Auto Carcrafted ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมีการวิเคราะห์ UAV UCAV เครื่องบินรบและระบบอาวุธจากทั่วโลกมาอัปเดตให้คุณเสมอ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ